สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Jamess Vogel นะครับ วันนี้นะครับเจมส์จะมาพูดถึงคำว่า Studygram นะครับ เพื่อนๆรู้จักคำว่า Studygram กันหรือเปล่าเอ่ย ติ๊กตอก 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 โอเคครับคำว่า Studygram นะครับ มีคำสองคำมารวมกันก็คือคำว่า study นะครับ กับคำว่า Instagram นั่นเองนะครับ ก็เลยรวมกันกลายเป็น Studygram นะครับ ความหมายของคำว่า Studygram นะครับ มันอาจจะยังไม่มีคำบัญญัติที่ตายตัวนะครับ แต่ว่าความหมายที่แบบได้ยินมาเนาะค้นคว้ามาก็จะหมายถึงพื้นที่นะครับ พื้นที่หนึ่งในแอป Instagram เนี่ยที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ที่มีเป้าหมายเหมือนกัน อย่างเช่นอาจจะสอบเข้าคณะทันตะ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ หรือที่ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งของการสอบบรรจุเข้าราชการก็เหมือนกันนะครับ เป็นพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มีสเปซมาพูดคุยกัน มีเพื่อน มีพี่ มีน้องที่แบบให้กำลังใจกันนะครับ อาจจะเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะแบบเอาไว้แชร์รูปภาพ แชร์ประสบการณ์ แชร์เทคนิคการเรียนต่างๆ ไว้รวมๆกันนะครับผม เพื่อให้ทุกคนสู่เป้าหมายจุดเดียวกันนะครับ ซึ่ง Studygram นะครับก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังอ่านหนังสือหรือว่าคนอื่นๆที่เขาเข้ามาดูเนี่ย คือเขาก็อยากมีกำลังใจเฮ้ยเห็นทุกคนแบบอ่านหนังสือกันเฮ้ยเราอยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาสอดส่องช่วยกันดูแลนะครับ อย่างที่บอกครับStudygram เนี่ยอาจจะไม่ใช่พื้นที่สำหรับเฉพาะนักเรียนเพียงอย่างเดียว คนที่จบไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็สามารถกลับมาใช้กลับมาดูแล้วสร้างStudygram นี้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเขาอาจจะอยากที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษ หรืออยากที่จะพัฒนาภาษาที่3สอบเข้าราชการอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ Studygram อันเนี้ยมาดูเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วอ่ะ Studygram อ่ะมันก็เหมือนเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวหนึ่งเนาะมันเหมือนเป็นไดอารี่นะครับซึ่งเราก็จะต้องทำมันทุกวันถูกไหมก็คืออ่านหนังสือทุกวันเล็กๆน้อยๆเราก็อ่านไปแต่อาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้ลงรูปทุกวันอ่ะแต่ว่าการที่เรามี Studygram มันก็ทำให้เราเข้ามาแบบสู่ Instagram ที่แบบอ่านหนังสือจริงๆอ่ะสิ่งแวดล้อมในนั้นน่ะก็จะแบบดีคือนี่ของเรามีแล้วก็ for Studygram ของคนอื่นไว้มันจะเป็นสร้างกำลังใจให้กับเราด้วยเราและที่สำคัญนะ Instagram ที่เราสร้างอีกอันหนึ่งอ่ะเราไม่ควรที่จะไป follow แบบเพื่อนๆที่แบบเพื่อนของเราหรือดาราศิลปินอะไรที่มันทำให้เราแบบหลุดโฟกัสได้ง่ายนะครับทุกคนทุกคนอย่าไปทำนะ <laughs> คนที่ทำStudygram นะครับอย่างแรกเลยเขาอาจจะอยากมีพื้นที่ไว้เก็บความทรงจำสิ่งดีๆที่เขาว่าเอ้ยเขาลงทุนที่จะอ่านหนังสือเขาอยากมีความทรงจำที่เขาแบบ feeling ที่เขาแบบเอ้ยอดทนขยันและแบบมีเพื่อนๆมาคอยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว Studygram นะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีเพื่อนมาคอยคุยกันเนาะอย่างเช่นบางทีเรารู้สึกดาวมากกับการอ่านหนังสือเราแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วมีเพื่อนที่แบบไม่รู้จักกันเขามีเป้าหมายเดียวกับเราเขามาให้กำลังใจเราหรือ เราไปถามเขาเพื่อที่จะรับกำลังใจมันเป็นรู้สึกแบบที่ดีมากๆเลยมันทำให้เราแบบมีแรงกระตุ้นแบบ ได้ดีจริงๆทุกคนแล้วถ้าสมมติแบบคนที่สร้าง Studygram อะไรเงี้ยที่แบบดังๆเนาะแล้วมีคนมา มาแบบปรึกษาเขาแล้วพอเมื่อเขาแบบสูงอายุสูงไปเรื่อยแล้วแบบเขาเรียนจบอะไรเงี้ยอย่างเช่นเขาสอบเข้าคณะที่ได้อะไรเงี้ยตามเป้าหมายแล้วถ้าเขามาขอบคุณเราคนที่สร้าง Studygram อะจะทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองแบบมีคุณค่ามีประโยชน์สู่สังคมประมาณนี้ได้เลยนะจริงๆนะครับทุกคนแบบรู้สึกดีที่แบบเราได้มอบกำลังใจให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เรื่องที่แบบมากมายอะไรเนาะต่างคนก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันก็เป็น community ที่น่ารักดีนะครับแล้ว Studygram นะครับหลักๆแล้วเนี่ยคนเขาจะแบบลงรูปภาพเนาะลงรูปภาพโต๊ะเรียนหนังสือโต๊ะทำงานหนังสือต่างๆที่เขาอ่านหรือการจดเลคเชอร์เนาะอาจจะมีรวมถึงพูดเรื่องของการเตรียมตัวสอบ เรื่องกิจกรรมในคณะตารางเรียนใช้ชีวิตประจำวันอะไรยังไงก็จะมีบอกได้เหมือนกันการจัด Studygram เนาะก็คือจัดห้องให้โต๊ะมันน่าสนใจเนี่ยมันก็สามารถดึงดูดให้คนแบบมาดูแล้วก็มา อ่านหนังสือด้วยกันเขาจะมีการคุมโทน IG ทุกคนให้แบบเป็นสีพาสเทลสีออกฟ้าๆสีแบบออกโทนเหลืองๆอะไรเพื่อคุมโทนให้ IG มันน่าสนใจและน่าดูนะครับหรืออาจจะเป็นการแต่งห้องสวยๆเนาะอย่างที่เรากำลังแต่งห้องอยู่ซึ่งทุกคนนะครับเราก็สร้าง Studygram มาใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนสามารถไปติดตามได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้เลยนี่เลย จริง <laughs> มาพูดถึงข้อดีของ Studygram กันบ้างนะครับข้อดีของมันก็คือ บันทึกการเรียนของเรานะครับว่าแบบเราทำอะไรได้ดีมันเป็นความทรงจำของเราหรืออย่างเช่นตอนแรกอะเราไม่เข้าใจบทนี้เลยพอเรามาย้อนดูตัวเองเฮ้ยบทเนี้ยเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้วมันทำให้รู้สึกเห็นการพัฒนาเห็นกราฟในตัวเราเองว่าเรามีความขยันเราสามารถทำสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราทำได้ในวันแรกเนี่ยแล้วเราก็ทำมันสำเร็จได้นะครับมันก็ฝึกให้เรามีความอดทนด้วยเนาะว่าเฮ้ยเราจะต้องทำมันทุกวันอ่านหนังสือทุกวันแบบค่อยๆเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นไปเนาะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอ่านแบบโอ้โฮเป็นแบบทั้งเล่มเลยก็ได้แล้วก็แบ่งอ่านเป็นบทๆเนาะมันก็ฝึกวินัยให้เราแบบจดตารางจัดตารางเรียนชีวิตของเราแบ่งเวลาได้ดีมากขึ้นกับชีวิตประจำวันอื่นๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ Studygram เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้จักเพื่อนใหม่ๆมากๆด้วยนะครับแล้วก็ไปรู้จักคนอื่นๆมาเหมือนกันว่าแบบ เขามีเทคนิคอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยคือเราอะไปดูเราไปหาบทความมาคำว่า Studygram อะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงแต่เราอะหามันไม่เจอจริงๆเลยทุกคนเราพยายามแล้วว่ามันเกิดมาได้ยังไงถ้าเพื่อนๆรู้ก็บอกเราได้นะเราอยากรู้ว่า Studygram อะมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ได้ดูมาก่อนว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่ Studygram เนาะมันจะมีอีกแอปหนึ่งที่ฝั่งทางยุโรปอะเขาใช้กัน
ชื่อว่าแอป Tumblr นะครับ ก็จะมีแฮชแท็กคล้ายๆกับ Studygram ก็คือ Studyblr นั่นเองนะครับผม
Studygram เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงเทรนด์ในยุคสมัยนี้เนาะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเติบโตมาพร้อมมากับเทคโนโลยีเนาะเราเล่น Instagram แล้วก็ใช้ตรงส่วนนี้มาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเรียนของทุกคนเองนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ เปลี่ยนบทบาทการเรียนรู้ใหม่ๆของสังคมในปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Jamess Vogel ของผมด้วยนะครับเราเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ